นี่มันต้องเห็นเป้า
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง ซี ที ที Contractor วันนี้ได้รับการสนับสนุนจากพี่ปั้นแท็กติคูบ๊อบครับ กระสุนเก่าเก็บ นะ เป็นกระสุนอาถรรพ์เขาบอกว่าใส่ปืนไหน กระสุนไปบวมปืนนั้น
มีมีเดี๋ยวนะเราเดี๋ยวหันหันหันดิ อ๋อโอเคเรามีมีดไว้สำหรับงัดแล้วถ้ามันติดถ้ามันบวม
เนี่ยพร้อมครับ พร้อมงัด
มีดนี่ไม่ได้พกไว้ทำอะไรนะพกไว้งัดเวลาปอกบวม
พกไปงัด อ่า ได้รับการสนับสนุนจากพี่โอบ๊อบครับ เดี๋ยวมาลองดูกับ Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เอ็ม สิบเจ็ด ว่ามันจะบวมไหม ปืนเคลียร์นะฮะ กระสุนสี่นัด ไปดี
ติดติดติด
ติด เอ๊ติด
ติดปลด
แฮป
ปลดแม็กปลดแม็ก
แล็ก หมดแบ็ค
ปลด
แล็ก
ปลดแหลก
ไม่แล็กติด
แหลกต้องทุบแล้วต้องทุบไม่ใช่ทุบแหลกเออทุบนะจับเออ เออ
ลุดหนึ่ง โอ้ติดหนึ่งนัดครับ แต่ไม่บวมนะฮะไม่บวม
ปอกอะไม่บวม แต่ลำกล้องอะไปแล้ว
ไหนไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่นะฮะกระสุน สามสี่ปีมั้งตัวนี้
อืม
อีกรอบ ติดแกะ
บวมบวม
ใช่กระสุนบวมแล้วครับ
บวมบวม
โอเค เอาเป็นว่าสี่นัดบวมหนึ่ง แต่ว่ายัง ไม่มีแทง เข็มยังไม่กระทบ
อืม
โอเคขอบคุณมากครับ